แปดสี่หนึ่ง เอ หรือไงเนี่ย เขาบอกว่า เออผมอะรับล้างมีดไหม เพราะว่ามันมีคราบเลือดติดอยู่ข้างใน แล้วมันฝืดไม่ลื่นสักที ผมก็เลยบอกว่าเป็นมีดรุ่นแลนแปดสี่สองมันไม่ใช่ตัวนี้นะ ผมก็เลยบอกว่า คุณเอมิโลครับ ยู เอส เอ ขึ้นภาษีไทย ทำให้หนี้หนี้สาธารณะไทยเพิ่มขึ้นไหมครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว ไปลากยาวไปตรงนั้นนะ อ่ะมาตัวนี้ก่อนเขาบอกว่ามันมีตัวนี้ฝังอยู่ข้างใน ผมเลยบอกว่าผมไม่ได้รับเอ่อรับซ่อมรับล้างนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาที่คุณไขมันออกมา ไม่ว่าคุณจะไขตัวเล็กตัวใหญ่ สิ่งที่มันช้ำแน่ๆก็คือสกรู สกรูไม่ช้ำไอหัวสกรูที่ไอไอไออุปกรณ์ไขควงที่คุณไขมันก็ช้ำ ถ้าช้ำที่อุปกรณ์ยังไม่เท่าไหร่ ช้ำที่หัวสกรูเนี่ยแย่เลยนะ เพราะโอกาสที่คุณจะหมุน fitting กลับไปที่เดิมมันเป็นเรื่องยากแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามือไม่ซนคุณจะไปแกะมันออกมาเลย นะครับทำได้อย่างมากคือถ้ามันหลวมอัดแน่น ถ้ามันหลวมอัดแน่นแต่คุณอย่าคลายออกมาเล่น มันไม่เหมาะแบบนั้นสกรูคุณจะพังสกรูคุณจะพังหรือไม่ก็ตัวไขคุณก็จะเสื่อมนะฮะผมแนะนำนี้ถ้าคุณต้องการทำความสะอาดนะ คุณซื้อสเปรย์กระป๋องไปอ่าที่ผมมีขายอย่างเงี้ยห้าสิบบาท เนี่ย คุณซื้อแล้วคุณก็อัดตามจอยไปเลยแบบฉีดแบบ พ่นทิ้งเลยอ่ะมันจะมีเศษคราบอะไรออกมาข้างในนะครับ นี่ขนาดเล็กนะห้าสิบบาทค่าส่งอีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยบาท คุณก็ฉีดก็พ่นเอาเลยอ่ะเพื่อไล่ไล่ไอ้พวกคราบที่มันเกาะน้ำมันอย่างเงี้ยพวกฝุ่นพวกอะไรอ่ะไล่ออกไปไล่ออกไปฉีดฉีดแล้วคุณก็เช็ดแล้วคุณก็ฉีดอัดเข้าไปใหม่แล้วคุณก็พับเข้าพับออกพับปั๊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 บอ่ะ เพื่อล้างเศษข้างในอ่ะมันก็จะ ช่วยได้นะครับ คุณไม่ต้องไขออกมาผมแนะนำนะเนี่ยแล้วคุณก็ล้างปั๊บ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 แต่จริงๆใจคุณก็อยากไขใช่ไหมแต่ถ้าแบบไอ้เชี่ยไม่ไหวมันต้องไขว่ะ ไขผมมีไขควงขายด้วย ไขไขแม่งถ้ามันไม่ไหวแม่งต้องไขมันต้องไขว่ะเออถ้าไขต้องไขชุดไขควงผมมีขายนะครับแล้วเดี๋ยวผมแถมไอ้ไขควง spare ไปให้ด้วยอีกหนึ่งชุด ตรงนี้มีไหมวันนั้นอ่านี่เดี๋ยวคุณจะคุณมีคุณมีตัวไขอยู่แล้วคุณซื้อนี่ก็ได้ห้าสิบบาทนะครับเป็นประแจ Torx ที สาม ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด ที แปด ที เก้า ที สิบ ที สิบห้า ที ยี่สิบเนี่ยแพ็คเดียวเลยห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบคุณรวมกันนู่นก็ได้นะอ่าสมมุติคุณเอาวันนี้นะ เนี่ย นะฮะคุณเอานี้ อันนี้อันนี้ แต่ค่าส่งห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบบาทคุณได้นี่นี่ไปรอที่บ้านได้เลยนะครับเพราะมันส่งรวมได้ไง โอเคไหมอ่า